กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะฮะ Black Clover มาใหม่ล่าสุด store ไทยมาแล้วนะฮะแต่มาพร้อมภาษา จีนนะครับผมภาษาไทยต้องไปดูว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่านะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันอีกเยอะแยะมากมายนะฮะมาดูได้ที่ร้านเราและเพจหลักของเรานะครับผมตามนี้เลยครับผม ขออภัยด้วยนะยังไม่หายยังไม่หายป่วยนะครับผมแต่เกมมาก่อนนะครับ ก็เสียงจะเป็นอย่างนี้ขออภัยด้วยนะฮะก็ฝากไปด้วยสำหรับ Median Fantasy รับเติมทุกแพ็คนะฮะไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะใครต้องเล่นเกมนี้อยู่ก็โหลดได้ที่ store ไทยนะฮะร้านรับเติมด้วยนะครับ ก็ถังซานนะฮะรายเดือนเกมต่างๆนะฮะมีหมดทุกเกมนะฮะ ปรึกษาแอดมินได้เลยนะฮะถ้าไม่ทราบว่ามีเกมไหนบ้างก็ลองสอบถาม แอดมินที่เพจได้เลยครับผมนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับผมถังซานรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องออโต้อัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม <coughs> นี่ครับผมภาพสวยมากนะครับ ก็เป็น idle เลยนะครับอ่า idle เลย idle จัดทีมต่อสู้นะ อ่าลุยครับผม นี่ภาพสวยๆแบบนี้นะครับผม store ไทยล่าสุดนะครับผมอ่าล่าสุดเลย iOS ไม่มีนะผมไม่เห็นนะผมเห็นแต่ เอ พี เค กับ เอาชื่อจีนโหลดใน store ไทยได้เลยนะครับ ก็เป็นเกมใหม่นะฮะเวอร์ชั่นใหม่เลย ไม่รู้อนาคตจะมีภาษาไทยตามมาหรือเปล่านะเพราะว่าเข้า store ไทยด้วยนะ ไม่รู้ใครเก่งบ้างแล้วต้องต้องแปลเอานะครับผม หรือไม่ก็ให้คิตตี้ดูให้นะครับ <coughs> อีกเลยไปก่อนนะฮะบรรยากาศเกมภาพที่สวยแบบนี้เลยนะฮะ เฮ้ย โอเค ย้ำเลยนะฮะ Black Clover เวอร์ชันใหม่นะครับผม อ่าดีมาก มีเซิร์ฟเดียวเกมเพิ่งเปิดตะกี้เนี่ยมันแจ้งเตือน เอ พี เค เรา แวะไปดูใน เอ พี เค มานะครับ เห็นเลยอ่ะเฮ้ย ก็เหมือนไอ้คูแอปอะเวลามีเกมใหม่มันจะขึ้น โชว์ที่ข้างหน้าเลยเนาะแนะนำเลย เพิ่งตื่นด้วยนะครับผม เอาละครับผม ก็ทำตามนกแนะนำนี่ก็จะเป็นนกหากล่อง เอ เอฟ เค ให้เรานะครับผม นี่เราได้ตัวระดับ R นะฮะ จำ จำไม่ได้ชื่ออะไรตัวนี้ เล่นไว้มีผิดหวังแน่ครับ เพราะว่าถ้ามีภาษาไทยเข้ามาก็สวยเลย พอจะอยู่มันเข้า store ไทยก่อนเลยงงมากเลยครับผม ไปลุย ตอนนี้เราจะมีอยู่แค่สองตัวนะฮะ ผมถือว่าภาพสวยเลยนะ สกง skill นะผม เป็นไอดอลเหมือนถังซานนะครับผม นะน่ารัก วิ่งตาม quest นะครับ นี่มันจะมีเนื้อเรื่องนะครับเนี่ยฝั่งขวาที่เรากดอยู่เรื่อยๆ อ่ะเจอบอสแล้วนะฮะ <coughs> ขออภัยนะ ยังไม่หายหวัดเลย นี่บอสตัวเบลเลอร์เลยครับผม นี่มีคนมาช่วยนะฮะ ใครเป็นใครจำไม่ได้แล้วนะ ต้องแปลอ่านชื่อใหม่นะผม อ่า chapter หนึ่งจบนะ ต่อไป chapter สองนะ ใครจะรีก็รีนะ ก่อนเข้าเกมก็ใช้ Gmail เล่นได้เลย แล้วก็ ภาษาจีนฝั่งซ้ายจะให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ทำลงทะเบียนไป อยาก รีตอนไหนก็ เดี๋ยวยังไม่ถึงจุดรีนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้เข้าเมืองได้แล้ว ตอนนี้ก็ให้เราใส่ชื่อนะครับผม อ่า แล้วก็ใส่ชื่อไปนะครับ เฮ้ย ได้ด้วยครับผม อ่า อันนี้ก็จบด่านหนึ่งครับ นี่ให้เปิดสิบใบฟรี ไม่ ไม่แน่ใจว่าตัวแจกนี่ไง การเปิดกระชาที่คุ้นเคยของเรา ตาเหลือกเว้ย <laughs> มาว่ะ แจกทุกคนไหมเนี่ยนะฮะ ได้ใครวะ ได้พระเอกเหรอ ร่างดิน เออ นะครับผม เดี๋ยวโค้ด น่าจะมาตามหลังผมว่า หาเพจยังไม่เจอเลย ต้องลองนะฮะ ลองเอาเพจ ภาษา ภาษา อ่า จีนเนี่ยนะ ไปค้นหาเพจดูก่อน หรือว่าอยู่ในเกมนี่แหละนะ เดี๋ยว ใครหาโค้ดได้ก็เอามาฝากกันด้วยนะครับผม นะฮะ ลองดูนะได้ตัวเหมือนกันไหมนะผมนี่ ล่างดินนะตัวนี้ ใช่ไหม หน้าไม่เห็นเป็นเหมือนพระเอกว่ะ <laughs> หน้าไม่ค่อยคุ้น เก่งไม่เก่งเดี๋ยวก็รู้ครับเอาลงไปจึ๊กนะครับผม ลงได้อีกไหม ไม่ใช่นี่หว่า เหมือนในเด็กสายฟ้าไม่ใช่พระเอกนะเนี่ย เนี่ยเหมือนในเตะเด็กเตะตีระเบิดอะ นี่เตะแล้วตายตายแล้วเตะต่อได้ด้วยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าถ้าเป็นตัวแจกก็โอเคนะผมแล้วก็ เดี๋ยวมาเปิดระบบกันใน stream ดีกว่านะอันนี้ ทำคลิปเรียกแขกก่อนนะ หาเกมเล่นตั้งนานนะครับมาแล้วผม ได้เวลาเลิกยามงามดีนะ ได้เล่นเกมใหม่แล้ว แม่ชีมีอะไรไหมอันนี้ล่ะ อ๋อนี่ร่างเดียวกัน อย่างเงี้ยสนุกนะผมเพราะเป็นไอดอลนะฮะ ไม่ต้องไปโอ้โหหาอาวุธอาวุธอะไรเยอะแยะไปมากมาย นี่ มีไอ้นี่ตัวเดียวจบเลยนะฮะ ไอจอมดาบนี่ชื่ออะไรนะโอ้ยลืมนี่ตัวเนี้ย ดูดีโหดโอ้โหหักดาบติดเลือดไหล มังกรเหมือนดูดดูดเกตด้วยนะตัวนี้ เนี่ยไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบเอานะ แต่ stream นี้ทำคลิปไปก่อน มีเสียงไอเสียงอะไรขออภัยด้วยครับว่าโอ้โหสุขภาพจะไม่หายดี เป็นหนักเลยครับผมลุกขึ้นมาได้นี่ก็บุญแล้ว <laughs> ขนาดฉีดยาไปยังไม่ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เลย แม่ชีมีโล่บนหัว ไอตัวนี้แรงจัดเลยนะครับผมอันนี้กล่องเลยอะยังยัง นี่มาแล้ว อ๋อนี่ครับจุดรีตรงนี้ครับผม ไอกล่องของขวัญนะครับผม ด่านสองกว่าๆนะแล้วก็รี อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนสมุดภาพนะครับผม อ๋อให้หัวใจนะฮะ เดี๋ยว ไหนๆก็ให้แล้วก็เต็มที่เลย อ่า ได้แค่นี้ครับผม แล้วก็จะได้ของเนาะ ได้นู่นได้นี่ เดี๋ยวกาชามันเปิดตรงไหนผมลืมเลย นี่ไง นี่ครับ จุดรีตรงนี้แหละสิบใบ ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะครับผม เอ้ย มาครับผม แต่ไม่รู้ได้ตัวไหนนะ อุ้ย มาสองด้วยครับผม ตาแนว ตาแนว แม่มด น้ำเนี่ย กับไอ้นี่ไม่รู้เก่งไหมนะ ดินด้วยนะ โอ้เอ้ย เอส อาร์ ธรรมดา เออ มีห้าดาว เอส อาร์ กับห้าดาว เอส อาร์ ครับผม เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับ ลงสนามก่อน เออ มายังไงวะเนี่ย เอส อาร์ นี่แม่มด ของแท้ กับ S อาร์ ห้าดาวธรรมดา เพียงนะครับ ตุ้มเนี่ย มองไม่ทันเลย อันนั้นแช่แข็ง โอ้เอาเรื่องอยู่ครับผม งานดีนะครับ ห้ามพลาดเลยเกมนี้ สโตร์ไทยเติมได้ด้วยนะครับผม ใครชอบ Black Clover คิดถึง Black Clover ก็ จัดไปแบบเต็มคาราเบลนะฮะ มีส่วนคล้ายอยู่นะ ในรูปแบบของการเปิดกาชานะ บรรยากาศ คุ้นมากนะฮะ นี่ คนรักเกมจริงๆก็สโตร์ไหนก็เล่นได้หมดเนาะ เดี๋ยวขอดูอีกทีครับผม ทำอะไรได้ อันนี้ตีหมู่ ไม่ อันนี้ก็ตีหมู่ อันนี้เป้าเดียวนะฮะ ฆ่าแล้วฆ่าได้อีกนะผม อันนี้ก็สันไป อันนี้น้ำแข็ง เฮ้ย บัฟอะไรให้เพื่อนวะ <laughs> มองไม่ทันเนี่ยผม ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันใน stream นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม